บทที่3พระภัททิยะ ภิกษุสาวกรูปที่3อดีตชาติและชาติสุดท้าย ประวัติการสั่งสมกุศลกรรมในอดีตของท่านไม่ปรากฏในคัมภีร์ แต่ก็พอจะทราบถึงการตั้งความปรารถนาในการที่จะเป็นบุคคลผู้ฟังธรรมเป็นปฐม และปรารถนาจะบรรลุพระอรหันต์ เช่นเดียวกับท่านพระวัปปะเถระ คือตั้งความปรารถนาในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ และได้บำเพ็ญกุศลยิ่งขึ้นในชาติต่อๆมา สมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเรา พระเถระนี้เกิดเป็นบุตรของพราหมณ์คนหนึ่ง ในจำนวนพราหมณ์7 คน ที่ได้กระทำพยากรณ์อนาคตของเจ้าชายสิทธัตถะ ณ กรุงกบิลพัส เมื่อบิดาล่วงลับไปแล้ว และพระโพธิสัตว์สิทธัตถะออกบวช เขาได้รับการชักชวนจากท่านโกณฑัญญพราหมณ์ให้ออกบวช จึงบวชเป็นดาบส ปรนนิบัติพระโพธิสัตว์อยู่6 ปี และเกิดความไม่เห็นด้วย เมื่อเห็นพระโพธิสัตว์เสวยอาหารคิดว่าจะไม่ตรัสรู้แน่ จึงหลีกไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ครั้นพระโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ได้เสด็จไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันพวกปัญจวัคคีย์อยู่กัน ทรงกระทำให้พวกท่านยินยอมฟังปฐมเทศนา ซึ่งพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมจักษุ โสดาปัตติผล อรรถกถาพระสูตรว่า พระภัททิยะบรรลุโสดาปัตติผลในวันแรม1 ค่ำ เดือน 8แล้วทูลขอบวช แต่อรรถกถาพระวินัยว่า บรรลุในวันแรม2 ค่ำ เดือน 8ในวันแรม5 ค่ำ เดือน 8ก็ได้ฟังพระธรรมเทศนา อนัตตลักขณสูตร จบแล้วบรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ ออกจาริกประกาศพระศาสนากลุ่มแรก หลังจากนั้นท่านก็ออกเผยแผ่พระศาสนาพร้อมด้วยภิกษุชุดแรกรวม60 รูป ตามพระโอวาทที่ว่า ภิกษุทั้งหลายเราพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์และที่เป็นของมนุษย์ แม้พวกเธอก็พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ชนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่ทวยเทพและมนุษย์ พวกเธออย่าได้ไปรวมทางเดียวกันสองรูป จงแสดงธรรมงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะ ทั้งพยัญชนะให้บริบูรณ์บริสุทธิ์ สัตว์ทั้งหลายจำพวกที่มีธุลีคือกิเลสในดวงตาน้อย มีอยู่ หากไม่ได้ฟังธรรมก็ย่อมเสื่อม ผู้รู้ทั่วถึงธรรมจักมี ภิกษุทั้งหลาย แม้เราก็จะไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เพื่อแสดงธรรมแก่ภัททวัคคี และชตินสามพี่น้องพร้อมบริวาร เส้นทางจาริกและผลงานประกาศพระศาสนาของพระภัททิยะไม่มีบันทึกไว้